สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย ได้รับโอกาสจากศูนย์นวัตกรรม ในการจ้างงานผู้พิการตลอดระยะเวลาปี 2568 นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสุขภาวะทางกาย และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเป็นอย่างดี โดยมีการจ้างงานผู้พิการจำนวน1ราย เพื่อเปิดโอกาสในการสร้างอาชีพที่มั่นคงแก่ผู้พิการ การดำเนินงานในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับผู้พิการแต่เพียงอย่างเดียว ยังเป็นการส่งเสริมศักยภาพ และคุณค่าในตนเอง พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดการแบ่งปัน และความช่วยเหลือกันในสังคม โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาลได้ดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เพื่อผลักดันให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีมีส่วนร่วมในการพัฒนาสุขภาพชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยความร่วมมือในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม ให้มีความเท่าเทียม และนำไปสู่การพัฒนาชุมชนที่เข้มแข็งผ่านการใช้ศักยภาพของทุกคนอย่างเต็มที่ไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่มีข้อจำกัดทางร่างกายแต่เต็มเปี่ยมด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ให้ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป
สวัสดีครับที่นี่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับผมนายภาคินสุวรรณรินทร์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับผม สำหรับปี 2568 นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางศูนย์นวัตกรรมนะครับเนาะให้โอกาสแล้วก็ได้พัฒนาผู้พิการนะครับของเรามีการจ้างงานผู้พิการ1รายคือป้าบันเทืองนะครับคำรังสีนะครับคุณป้าก็ได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยนะครับแม่บ้านเนาะได้ดูแลอาคารสถานที่นะครับของสำนักงานสาธารณสุข ได้เป็นอย่างดีนะครับมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทางศูนย์นวัตกรรมได้ส่งเสริมการดูแล สุขภาพทางกายนะครับของผู้พิการเนาะส่งผลให้สุขภาพทางจิตของผู้พิการ ดีไปด้วยนะครับเมื่อสุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีนะครับเนาะแล้วก็ มีการสนับสนุนนะครับให้ทางผู้พิการมีการเก็บออมนะครับวันละ1 บาทเนาะตรงนี้ก็เป็นการส่งเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับให้กับผู้พิการได้ดูแลตนเองนะครับดูแลครอบครัวแล้วก็มีความประหยัดมัธยัสถ์มีการเก็บออมนะครับเนาะสามารถดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ ทำให้นะครับเนาะส่งเสริมให้กับ การ ผู้พิการเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้พิการได้ช่วยเหลือนะครับสังคมในด้านต่างๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งแต่ส่งเสริมสุขภาพกายมีการเก็บออมรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็ยังส่งผลให้นะครับเนาะผู้พิการมี จิตสาธารณะนะครับเนาะส่งต่อความสุขนะครับเล็กๆให้กับชุมชนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบันเทียงคำรังสี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานแม่บ้าน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ดิฉันเป็นผู้พิการที่ไม่ยอม ให้ข้อจำกัดทางร่างกายมาเป็นอุปสรรค ในการดำเนินชีวิตหรือในการทำงานค่ะ ความตั้งใจและความรับผิดชอบ ดิฉันดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยภายในอาคารสถานที่ทำงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสภาพแวดล้อมที่ดี ดิฉันเชื่อว่าความพิการไม่ได้ลดคุณค่าของบุคคล แต่เป็นแรงผลักดันให้เราพิสูจน์ความสามารถ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ ดิฉันภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานใน สาธารณสุขอำเภอขุนตาล และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาส และสนับสนุนดิฉันได้ทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีและมีความสุขมากๆค่ะ